บอลเกมก็ทีมสามลูกนี้หัวใจ ยังยิงไม่เข้าอีกหัวใจลูกนี้
โอ้
โอ้เอเลี่ยนสิโอ้เอเลี่ยนเอเลี่ยนโอ้โห เอาละเอเลี่ยนสิโอ้ยิ่งคนน้อยยิ่งดีนะครับ
อ้าว ยิ่งน้อยเล่นดีอีกนะฮะ
แต่เพื่อเป็นการต่อการเวลาให้ เอาละภูมิการเอาละหัวใจ หัวใจหัวใจเกี่ยวบอลภูมิการแต่ต่อหัวใจจิ้มไม่เข้าอีก เอเลี่ยนซี เอเลี่ยนซีต่อบอลมา ดึงบอลไว้เอาละเอเลี่ยนซีได้หลุดหรือเปล่า ครับเล่นไปโอ้โห อ่าเอ๊ะโจซันบ้า
แล้วก็แอคเลยนะฮะสำหรับหัวใจดูจรัสนะฮะ
โอ้
ถ้ายิงเข้าแล้วก็ด้วยมาเต้นโชว์นะฮะ
นี่ล็อกโอ้ล็อกโชว์ ลูกนี้วีรพลเอาไปแยกไปผมการเอาละบอลที่วัฒนชัยวัฒนชัยดึงเอาละเอเลี่ยนซีโต้เร็วเปล่าตัวนี้ยังติดอยู่ผมการผมการลูกนี้ต่อขึ้นลูกไพ่
อ่า
ลูกนี้ไปให้ทำงงอันนั้นงงเข้าไปจริงสองลูก
อนันต์งง อนันต์งงนะฮะ
เออ
ไม่ได้โทรนัดกันเมื่อคืนนะฮะว่าจะได้ดูแบบนี้
เออ
นะครับผม
กว่าจะคิดได้นี่ประมาณสามวินะครับเออ
ครับผม
เอาละอันนั้นได้หลุดมาแต่ว่าไทยลูกเดียวล็อกล็อกแล้วก็จิ้ม ครับ
โอ้โห ผมผมออกจริงเหรอ
ยิงออกครับเออ บอล
ครับ
เอาละเอเลี่ยนซี่เอเลี่ยนต่อบอลเข้ามา
เอเลี่ยนทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
ครับเอาละแต่ว่าจะ
อีกแล้วนะฮะอีกแล้ว
อีกแล้ว เอาละเอเลี่ยน
นะครับ ถ้าเป็นมาราโดน่านี่คงเข้าไปแล้วนะฮะ
เอเลี่ยนโอ้โห ไหน อาจจะต้องเปลี่ยนมาราโดน่าแล้วก็ถนอมนะครับ
ครับผม
พวกปิโยปิยะสมชายมาบ้างนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่า ตัวสำรอง อันดับสามเลย
อย่าบอกว่าอันดับสามนะครับอันดับสุดท้ายดีกว่า
ดูได้ยิงเอ้า
ครับอ้าวโอ้โห
ยังไม่ได้ประตู
ยังไม่ออกนะลูก
ครับ จบเกมของ คู่ต่อไปนี้แล้วนะครับก็พบกันนะครับที่ สนามฟุตซอลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันถึงเรื่องของอะไรครับ เงื่อน
เรื่องเงื่อนเชือกนะฮะ
เงื่อนเชือกนะครับ
ใครที่ยังไม่มีเงื่อนก็ไปซื้อเชือกมานะฮะ
ครับ
อ่า
เอาละบอลโอ้โหเอาเอาล็อกมายังติดอยู่กรรมการ
อ้าว
กรรมการล็อกล็อกแล้วก็ธวัชชัยธวัชชัยโอ้โห
โอ้ แบบนี้แหละแบบ
ไม่ได้อีก
แบบนี้แหละนะฮะสำหรับธวัชชัยดูจรัสนะฮะ
เออ เอาละบอลได้วีรพลตรงนี้
แล้วแล้วก็ธวัชชัยแล้วก็แล้วก็
แล้วก็ตก
เออ
เอาละส่งเปียลงมาแล้วส่วนหน้าตัวที่เด็ดวีรพลวีรพลสับโอ้โห
สับสับ
แม่
เออยังไม่เข้ากรอบนะฮะ
นี้ ไม่ตรงกรอบเลยนะครับ
ครับผม
หลุดกรอบออกไปเยอะเลย
ครับ
เอาละเอเลี่ยนโอ้โหเอเลี่ยน ของเกมไม่ได้เลยนะครับ เอเลี่ยนต้องเป็นฝ่ายไล่อย่างเดียวปิยะปิยะจ่ายต่อ
อ้าว
เอาลูกนี้อันนั้น
อ้าว
โอ้โห
โอ้
อ่า เอาครับบอลยังได้มาที่เอเลี่ยนเอฟซี เอเลี่ยนเอฟซีต่อว่าธวัชชัย
อ่ะ
ธวัชชัยต้องออกตำแหน่งนี้เลยครับ
ตำแหน่งนี้แหละครับผม
เรารอมานานแล้วนะครับ
ครับผม
แต่เหลือส่งมาลาหน้าลงมาอีกคนหนึ่งนะครับก็จะ
ครับผมเดี๋ยวมาตอนหน้านะฮะ
ครบเกมเลยนะครับแม่ โอ้โห วีรพลดูบอล
วีรพลนี่ทีเด็ดของทีม
เอฟซีไม่เป็นไรนะครับปีหน้าก็ฟอร์มทีมมาใหม่นะครับเพราะว่าปีหน้ากระดูกก็จะแข็งขึ้นนะครับ
ครับ เพราะว่าขาหักครับไปเสริมเหล็กมา
ไม่ใช่นะครับ
ชีฟไม่
ดูนี้เอเลี่ยนเปิดบอลออกมานะครับ วีรพลวีรพลต่อไปปิยะ บอลได้อยู่ที่ เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอฟซี จากได้ที่สมชายสมชายจ่ายต่อวีรพลสมชาย สมชายดึงเกมไว้แล้วก็จ่ายยิงโอ้โหเลย
เรียกว่ายิงแบบไม่ไว้หน้าเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของปราสาทสายฟ้า
ครับ เอเลี่ยนสอง เอามาอีกแล้วครับปิยะมาอีกแล้วสมชายสมชายยิงเอง
เ
แปดประตู
ไปไปดู นะฮะแม่
ไม่ได้รีบเปลี่ยนชุดนะครับ
ครับ โอ้แปดศูนย์
โอ้โห
นิกนะฮะ อ่าไม่ใช่อ๋อที่ทอซ่อมบำรุงนะครับประกาศผิด
ที่แผนกซ่อมบำรุงนะครับอาคารใหม่นะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ
เราเล่นเรามาลุ้นดีไหมว่าเอเลี่ยนจะยิงได้สักประตูไหมนะครับ
ครับ โอ้โหไม่มันจับหนึบเลยครับ แค่ไม่มีกระชอกธวัชชัยสับ
แบบนี้แหละ เออ เดี๋ยวต้องจับตาดูหอยขมให้ดีนะฮะแหมลงมาวอร์มแล้วนะสำหรับทีมหอยขม
ตอนนี้ผมอยากรู้อย่างเดียวครับเมื่อไหร่จะหมดเวลาครับ
ครับ ครับผม ผมอยากดูหอยขมเตะมากกว่าครับตอนนี้
อยากดูหอยขมดีกว่า
ครับผม
เอาแล้วบอลมาที่ปิยะปิยะดูดบอลโอ้โหโชว์สเต็ปธวัชชัยธวัชชัยล็อกล็อกเส้นจ่ายนี่จะยิงยิงเองไม่เข้าเลยโอ้
โอ้
ลูกนี้ท่านจ่าย
อ้าว
ตอนนี้เชียร์เอเลี่ยนดีกว่า
เราเชียร์เอเลี่ยนดีกว่านะตอนนี้
เอาละถนอม เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เออ
แต่ตอนนี้
พบอิเล็กทรอนิกส์สาม อ่า นะครับแม่ เราถ่ายรูปไปที่ระทึกก่อนนะฮะ